นี่ครับพี่น้อง พี่น้องลุ้นลุ้นลุ้น อยู่บ่ นะครับค่อยดึงพี่น้อง คุณพี่น้อง โอ้โหโอ้โหโอ้โหอยู่พี่น้อง เอาเก็บครับ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ก็พบกับช่องหนุ่มจักรลัดพลัดถิ่นเช่นเช่นเคยพี่น้อง เสาร์นี้ก็พาพี่น้องมาเลาะอยู่เลาะกินที่เก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวไปยามเบ็ดนำกันพี่น้อง จะมานหรือบ่มานเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับพี่น้อง ใส่เบ็ดไว้เต็มแมลงวานหน่อยพี่น้อง <laughs> แมลงวานนี่ก็ได้ไปปลาเคาะตัวหนึ่งโดดไปตัวหนึ่งพี่น้อง เป็นว่าเสาร์นี้จะมีแต้มบ่ สำหรับเหยื่อที่เขาใส่ไปน้ำวานก็เป็นเหยื่อปลากระดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นลูกปลากระดี ที่ไปใส่มุงไอ้ดักกุ้งดักปลาไว้พี่น้อง ไปลุ้นครับผมว่า ไม้นี่ตอนเช้านี่จะมาหรือบ่มานะครับผม ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย ใส่ไว้ริมห้วยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ก็บ่ได้ใส่ที่ดักหนูเลยพี่น้อง ที่แรกก็ใส่ไว้แถวนี้พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง อากาศก็เย็นอยู่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ใส่เบ็ดยามแลงอากาศกัน หนาวหลาย เป็นไงพี่น้องโอ้ โอ้พี่น้องมีอาการอยู่เด้พี่น้องหลังแรกเมื่อวานก็มึงนี่แหละพี่น้อง นะครับ สิอยู่บ่นี่พี่น้องนะครับ โอ้หลังแรกคือเก่าพี่น้อง โอ้อยู่ไหวบ่เนี่ย โอ้ หลุดพี่น้อง คุณนะครับมึงคอยมันเบิ่งดินพี่น้องคุณนะครับ โอ้หลุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เสียดายเถอะวะ นะครับ พี่น้อง โหมันเกี่ยวกิ่งไม้นี่พี่น้องนี่ โอ้ แรงวันกับมึงนี่พี่น้องติดนี่ก็ติดอีกตัวหลุดแล้ว โอ้มันติด นะครับห้อยดึงพี่น้อง โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย เพิ่นมายามแต่เมื่อคืนครึ่งได้อยู่เด้อพี่น้องนี่ โอ้ หลังแรกก็พลาดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งหลังที่สองพี่น้อง อู้เสียดายเลยพี่น้อง หลุดไหม หลังที่สองไง โอ้เหยื่อตายเลยพี่น้อง เหยื่อตายพี่น้อง โอ้เสียดายเสียดาย ฟังนู่นก็อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะพี่น้องเนาะ โอ้เสียดาย นี่ครับมือแรงวานนี่ก็ได้วงนี้พี่น้องนะ นี่ก็ห้อยดึง หลุดโอ้ เจ็บใจพี่น้อง ไปครับ โอ้โน่จะได้หลังแรก เอาห้อยดึง <laughs> เมื่อวาน โอ้เสียดายเลยฮะ หลุดไหมต้องใส่ติดโดนพี่น้อง หลังนี้เด้ โอ้หลังนี้ก็ โอ้หลังนี้ก็มี โอ้แม่น โอ้เหยื่อลอยดิพี่น้อง นะครับ เห็นตายเลย โอ้ ไป เดี๋ยวเขามากู้ครับพี่น้อง ยามไปเรื่อยๆครับ อู้พี่น้องเอ้ยยามมา หลายหลังแล้วก็ ยังเงียบอยู่พี่น้องเอ้ย อู้เสียดายหลังแรกเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ดึงแบบโอ้มันดิ้นคักดิ้นเนี่ย ใส่คือโตใหญ่อยู่พี่น้องรุดซ้ำ หลังอื่นก็ ยังไงเนี่ย ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง แต่เหยื่อคงจะตายแล้วล่ะพี่น้อง หลายหลัง อากาศก็ยังเย็นอยู่เด้อพี่น้อง ไปครับผมรุ่นต่อพี่น้อง มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง ทรงเงียบเงียบ โอ้ย พระก็เริ่มตีละครั้งแล้วครับ โอ้ยติดนี่เนาะ เหยื่อลูกปลากระดี อืม โอ้ ปลา เหยื่อตายพี่น้อง <laughs> อากาศเย็นแฮง เหยื่อตายเบิด อันนี้คือเหยื่อ เหยื่อตายเบิดพี่น้องเนี่ย ไปครับผม แต้มไข่เบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องหลังนี้คือมีอาการพี่น้อง ได้จะติดบ่นะครับ ห้อยดึงพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ผมพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น อยู่บ่ นะครับห้อยดึงพี่น้อง โอ้ คุณเลยไหม อุ้ยอู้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 อยู่พี่น้อง เอาเก็บครับ พี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรก ใส่กำลังงามๆพี่น้องเอ้ย โอ้ มาแล้วแต้มแรกพี่น้องเสาร์นี้ นี่ครับพี่น้อง เก็บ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  โอ้ลุ้นแล้วลุ้นอีก เราจะบ่มีแต้มให้พี่น้องเบิ่ง มา ขมุมปากเก้าพี่น้อง <laughs> เหลือปลากระดี ปลากระดีน้อยโอ้เขาเบาตาพอดีด้วยนี่พี่น้อง เจ้าครับ ยามต่อครับ ไปพี่น้องแต้มแรกเข้ามาแล้ว <laughs> ลุ้นหนักตอนเช้านี่ เดี๋ยวหลังต่อไปครับ <laughs> ลุ้นครับ โอ้อยู่คือเก่า โอ้อยู่คือเก่าครับพี่น้อง ไปไปไป ครับบรรยากาศยามเช้าเฮา อากาศดีดีพี่น้อง เฮ้ย มีแต้มปะเนาะ ไปไปมองได้อีก นี่ก็ เหยื่ออยู่เหมือนเดิม เบ็ดกันหน่อยนะพี่น้องนี่มีสิบห้าลัง ใส่ไว้ <laughs> เบ็ดกูท่านได้ซื้อใหม่หรือคิดใหม่เดิมพี่น้อง เป็นเบ็ดเก่า สนิมก็ขึ้นไหลกัน ตรงนี้เลย โอ้ยังอยู่เหมือนเดิมพี่น้องไป เดี๋ยวมีช็อตเด็ดไทยเบิ้งครับ ไปพี่น้อง อู้หลังนี้ก็ ไปลากไปจั่งซี้พี่น้อง ครับก็บ่อยู่พี่น้อง โอ้หล่อน เรียบร้อย <laughs> เหยื่อหล่อนเหยื่อหล่อน ไปครับยามต่อครับ มาแล้วพี่น้อง หลังนี้ก็มีอาการพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ มันดึงเงียบเงียบพี่น้องไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เอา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 พี่น้องเอาคนนะครับ นี่ พี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง มามามา โอ้โห โอ้ โห มาพี่น้อง โอ้โห แต้มสอง ตัวเบิ่มเริ่มเลยพี่น้องเลย มามา โอ้ เปียกเบิด มา สุดยอด มา มา โอ้ยกูจับได้น้อยจะหลุดแล้วพี่น้องเลย โอ้เขาเบาตาได้พี่น้อง ว้าว พี่น้อง นี่ครับ เขาเบาตาพอดีพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ สองแต้มพี่น้องนี่ เดี๋ยวละ แต่ต้องมีแต้มต่อไปนะพี่น้องเนาะ โชว์ พี่น้อง อืด ไป เอาเอาเอา หาได้โชว์ <laughs> กระเป๋าก็หลุดแล้ว โอ้ มา เจ้าครับ ไปพี่น้อง ไปอีกพวกกี้หลังหลังพี่น้องเฮ้ย ดูมีอาการเลย <laughs> โอ้ย โอ้นี่เลย อยู่ดีคือเก่าบ่ โอ้เหยื่อหล่อน เหยื่อหล่อนพี่น้อง หุ่นก็ หุ่นก็เหยื่อหล่อนพี่น้อง นี่คือเหยื่อหล่อน มาเก็บครับไปพี่น้องยามไปเรื่อยๆพี่น้องใกล้จะเบิดแล้วล่ะพี่น้อง โอ้พี่น้อง หมอกลงแบบบางๆพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มาใส่อยู่ในป่าเนี่ยพี่น้อง โอ้ ปีน ห้วยสูงเลยพี่น้องเอ้ย ปีนขึ้นปีนลง เมื่อย เป็นได้หลังนี่ โอ้บ่มีสัญญาณตอบรับพี่น้องอุตส่าห์ใส่ไว้ใต้ห่ม ช่วงฤดูแล้งเห็นได้ปลาบ่อนแถวนี้พี่น้องบ่กินเลยพี่น้องเอ้ยเก็บครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วพี่น้องนี่ครับ ยี่สิบกว่าหลังพี่น้องเอ้ยเบ็ดก็ ขึ้นสนิมแน่อย่างนี้พี่น้องเบ็ดเก่าพี่น้องปีกว่าเลยพี่น้องนี่สงสัยต้องเปลี่ยนแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่า มันก็มีหลุดหลายหลายคันอยู่พี่น้องที่ปลาดึงเสียดายพี่น้องยังหลังแรกนี่ตอนแรกก็ได้ มาตอน เช้านี่ก็ห้อยดึงปลากระจายเลยพี่น้องแต่ว่าบ่อยู่พี่น้อง เหยื่อก็เป็นเหยื่อปลากระดีน้อยพี่น้อง ดีที่มันดิ้นแห้งแต่ว่าบ่ดีตรงที่ว่ามันบ่ค่อยทนคือปลาเข็งเนาะพี่น้องเนาะมันปลาเข็งน้อยมันจะทนกว่ามันก็เลยตายส่วนมากตอนเช้านี่เหยื่อจะตายเบิดเลยพี่น้อง แล้วมีห้อยตีหลายหลังอยู่พี่น้องก็สำหรับสองแต้มนี่ก็ สองตัวนี่ก็เกือบเกือบโลแล้วพี่น้อง <laughs> ก็ถือว่าได้ต้มอยู่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าได้แต้มพอได้หมานพอได้ต้ม ได้กินอยู่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นพาพี่น้องไปหาอยู่หากินใด ก็รอติดตามรับชมครับผมสำหรับนี้ขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับหมานครับ เงินเงินใช่เงิน นี่ครับพี่น้องผลงานพี่น้อง โอ้ยตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องนะครับ อันนี้ได้เมื่อตอนแลงพี่น้อง นี่ตอนเช้าสองตัวนี่พี่น้องผมมีสามตัว เจียวมากพี่น้องเลย ตัวใหญ่อยู่ นี่ครับ เขียบของขวดน้ำ เขียบของขวด ให้ยีนพี่น้อง สุดยอดครับเจียวครับ